ด้วยรักและวิญญาณ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ยี่สิบห้า วาสนา พรเทพเดินขึ้นมายังบนศาลาใหญ่ โดยมีเนื้อทองจับชายเสื้อเดินตามมาติดๆ ชาวบ้านชาวเมืองนับจำนวนได้หลายร้อยคน นั่งยิ้มหน้าชื่น ปลาบปลื้มกับงานบุญกฐินปีนี้ หยดน้ำตาของรุกขเทวาตัวน้อยหลั่งออกมาด้วยความปิติใจ เพราะครั้งสุดท้ายก่อนตนจะสิ้นบุญ แล้วจำต้องละกายหยาบนั้น คือวันที่ตนวิ่งตามพรเทพออกจากเรือนเพื่อตั้งใจว่าจะมาร่วมงานบุญกฐิน บัดนี้ผ่านพ้นมาสิบเอ็ดปี เนื้อทองจึงได้มีโอกาสมานั่งร่วมงานบุญสมใจ ไปถวายผ้ากฐินกับพี่นะ พรเทพอมยิ้มน้อยๆ หันไปมองเสี้ยวใบหน้างามของรุกขเทวาตัวเล็ก ที่นั่งพนมมือท่อนขานคำกล่าวผ้ากฐิน ซึ่งปีนี้พรเทพปวารณาขอเป็นต้นบุญใหญ่ เพราะอยากอุทิศบุญทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ให้กับเทวดาที่นั่งอยู่ข้างๆบุรุษหนุ่มรูปงาม คลานเข่ายกพานผ้าไตรอันประณีต พร้อมเครื่องบริวารทั้งหลาย ถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยมีหลวงตาแก่นเป็นประธาน ด้านข้างมือเรียว วางจับประคองของทุกสิ่ง ร่วมด้วยช่วยถวายทุกสิ่งอย่าง ด้วยความชื่นใจ พี่ รุกขเทวาตัวน้อย เอ่ยปากเรียกหาพรเทพ เท้าสองข้างไม่ได้ก้าวย่างตามลงไปในเรือพาย ไอ้ทอง ไอ้คลันซึ่งเดินตามหลังมาหยุดยืนยิ้มทั้งน้ำตา มองน้องชายที่มันรัก รู้ได้ในทันทีว่าคงถึงเวลาที่เนื้อทองต้องจากมันไปจริงๆแล้ว เนื้อทอง พรเทพกลับมายืนมองร่างสว่าง ซึ่งค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆ เนื้อทองต้องไปแล้ว เด็กน้อยหันไปมองคนหนุ่มทั้งสอง ไอ้คลันวางสิ่งที่ถือมาในมือลงไปบนพื้น ยื่นมือไปวางลูบหัวน้องรักของมันเบาๆ น้ำตาไหลพรากลงมาเป็นสาย จากนั้นจึงดึงเนื้อทองน้องน้อยของมันมาสวมกอดอย่างนุ่มนวลทนุถนอม <laughs> ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงจนได้ <laughs> ไอ้คลันยิ้มสะอื้น ไอ้คลัน กูไม่อยู่เสียแล้ว มึงอย่าดื้อกับพี่พรเทพนะ อืม มึงไปอยู่สวรรค์ก็อย่าเที่ยวให้มากนัก ประเดี๋ยวเทวดาบนนั้นเขาจะถีบล่วงลงมา กูจะขึ้นไปรอมึงอยู่บนนั้น มึงอย่าตายแล้วตกนรกนะไอ้ครั้น กูไม่ตามลงไปหามึงในนั้นดอกนะ เนื้อทองรัดแขนกอดตอบคนที่รักเสมือนพี่ชาย กูจะหมั่นทำบุญ ส่งข้าว ส่งน้ำ ส่งขนมอร่อยๆไว้ให้มึง ไอ้ครั้นยิ้ม พยายามกลั้นสะอื้น มึงส่งขนมอย่างอื่นไปบ้าง อย่าทำแต่ขนมตาลให้กูนะ โอ้ย เป็นผีแล้วยังเรียกมากนักมึงนี่ เออ กูได้ขนมอะไรอร่อยมา กูจะเก็บไว้ให้มึง ไอ้ครั้นยิ้มขอบตาปริ่มหยดน้ำเล็กๆ ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงพี่ ไม่ต้องห่วงไอ้ครั้น พี่จะดูแลมันให้ สักวันหนึ่ง เราค่อยกลับมาเจอกันอีกนะ เนื้อทองของพี่ อ้อมแขนอบอุ่นขนาดใหญ่ โอบร่างนุ่มนวลสายเย็นเข้ามาไว้ตรงกลางอก รับรู้ได้ถึงความบอบบางในสัมผัสที่ค่อยๆจางไปทีละน้อย เนื้อทองไปแล้วนะ ยิ้มสดใสคลี่ออกมา ดวงตาสุขสว่างมองชายที่ตนรักทั้งสอง กูรักมึงนะไอ้ทอง ไอ้ครั้นส่งยิ้มสุดท้ายให้น้องชายของมัน กูก็รักมึงไอ้ครั้น แล้วทองก็รักพี่เทพมากเหมือนกัน พี่รักทองนะ เนื้อทองของพี่ ทองไปแล้วนะ เทวดาน้อยร่างสว่าง ค่อยลอยสูงขึ้นไปจากพื้น ความโปร่งใสจืดจาง รางเลือนลงไปทีละน้อย พร้อมกับกลิ่นหอมเหมือนน้ำอบลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอันว่างเปล่า นานครู่ใหญ่กว่ามันจะค่อยๆลอยห่างหายไปเรื่อยๆ จนในที่สุด พรเทพและไอ้ครั้น ต่างก็ไม่ได้กลิ่นหอมใด นอกจากกลิ่นดิน กลิ่นหญ้า ไอ้ครั้นยืนก้มหน้าสะอื้นฮึกๆอย่างเงียบๆ จนเมื่อพรเทพเดินเข้ามาวางมือลงบนไหล่ของมัน วางใจเถิดครั้น เนื้อทองของเรา ยามนี้คงไปเป็นเทวดาตัวน้อยๆอยู่บนสวรรค์ อย่าร้องไห้อะไรให้กับคนที่เขาไปได้ดีเลย ข้าเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อย ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ทายาให้ยามันโดนพ่อครูตีเนื้อลาย ข้ารักมันเสมือนน้อง พอมันไม่อยู่แล้ว ข้าก็ไม่เหลือใครอีก เอ็งยังเหลือข้าเป็นพี่ชายอีกคนอย่างไร ไปกับเรือนเราเถิด โอ้พี่พรเทพ ไอ้ครั้นคุกเข่าลงบนพื้น พลางคว้าเอวคนตรงหน้าเข้ามาสวมกอด ร้องไห้สะอึกสะอื้นยกใหญ่ สักวันหนึ่ง เมื่อวาสนาของเราเวียนมาบรรจบ พวกเราคงได้กลับมาพบกันอีก เนื้อทอง คนบ้าอะไรวะ ชื่อเนื้อทอง ชื่อโบราณชิบหาย คณิน นักศึกษามหาวิทยาลัยปีสองถือกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนชื่อน้องรหัสของตัวเองพลิกไปพลิกมา ปากพร่ำบ่นพึมพำ จากนั้นยื่นหน้าไปอ่านกระดาษแบบเดียวกันของเพื่อนคนอื่นๆหลังจากมีการให้รุ่นพี่ปีสองจับสลากเพื่อหาน้องรหัส ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยจะง่ายขึ้นหากเรามีสายรหัสที่ดี ธรรมเนียมปฏิบัตินี้มีมานานจนไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดกิจกรรมตามหาน้องรหัสเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่กับน้องทำให้คณินต้องเสียสละเวลาจีบสาวมายืนส่องมองหาน้องรหัสตัวเองคณินมึงเจอน้องรหัสมึงยังวะ เพื่อนคนหนึ่งยื่นตีนมาเตะขา เออ เฮ้ย ยังอ่ะ พวกมึงเจอน้องกันหมดแล้วดิคณินยักไหล่ส่ายหน้าสายตามองผ่านไปยังบันไดทางลงอาคารเรียนรวมของเด็กปีหนึ่ง เออเจอแล้วเมื่อวานเนี่ยกูเห็นหน้าน้องรหัสมึงแล้วนะไอ้ น้องเนื้อทองอะไรนั่นน่ะน่ารักเหี้ยเลย เดี๋ยวนะตกลงว่าหน้าน้องรหัสกูคือมันน่ารักหรือหน้ามันเหี้ยกันแน่วะมึงพูดดีๆเฮ้ยน่ารักดีวะน่ารักมากเลยน่ารักแบบน่ารักอ่ะน่าฟัดชิบหายเลยน้องรหัสมึงเป็นเพื่อนกับน้องรหัสกูพอดี เพื่อนคนเดิมพูดไปยิ้มไป เฮ้ยเดี๋ยวกูตบคว่ำนี่มึงอย่ามาพูดจาทะลึ่งกับน้องกูนะคณินถลึงตาใส่เพื่อน เอ้ยกูพูดเล่นเห็นว่าเป็นน้องรหัสมึงหรอกนะกูจะเว้นไว้สักคนหน้าน้องมันมึงยังไม่เคยเจอสักหน่อยมึงห่วงล่วงหน้าเลยนะเนี่ย ไม่รู้ละน้องรหัสกูใครกล้าแตะน้องกูกูจะกระทืบให้ แล้วนี่กูมาดักรอแม่งสามวันแล้วเนี่ยกูยังไม่เจอมันเลยหาตัวยากชิบหาย พี่รหัสขี้บ่นยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูประมาณเวลาเนื่องจากวันนี้มีนัดกินข้าวกับพี่ชายซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศจึงไม่อยากผิดนัด น้องกูบอกว่าน้องเนื้อทองของมึงชอบแวะไปคาเฟ่นั่งกินขนมมึงลองไปดูดิ สบายเหลือเกินนะน้องกู รุ่นพี่ปีสองเบะปากแล้วสะบัดหน้าเดินขึ้นฮัดหายไปตามทางอันเป็นทิศที่ตั้งของคาเฟ่ดังขึ้นชื่อเรื่องขนมอร่อย เอาสมูทตี้ mix berry แล้วก็ขนม อ้าว สายตาละห้อยมองตามขนมชิ้นสุดท้ายที่พนักงานสาวหยิบมันออกไปจากตู้ อยากกินขนมอันนี้เหรอครับ พรเทพชายหนุ่มใบหน้าหล่อคมคายบุคลิกนุ่มนวลสุภาพเจ้าของรอยยิ้มอบอุ่นมองเด็กหนุ่มร่างเล็กตั้งแต่แรกเห็นเมื่อตอนที่เนื้อทองเปิดประตูเข้ามาในร้านไม่รู้ว่าทำไมพรเทพถึงรู้สึกหายใจไม่สะดวกเลย มันกระวนกระวายในใจแปลกๆนั่งไม่เป็นสุขยืนไม่เป็นสุขจนต้องพาตัวเองขยับเดินมายืนอยู่ใกล้ๆนักศึกษามหาวิทยาลัยตัวเล็ก ครับ เนื้อทองเฟรชชี่ปีหนึ่งเด็กหนุ่มที่ได้รับการโหวตให้เป็นหนุ่มเนื้อทองสมชื่อด้วยเพราะลักษณะเฉพาะคือมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณละเอียดละออเครื่องหน้าจิ้มลิ้มพริ้มเพาหวานเสียจนใครหลายคนไม่กล้ามองตรงๆเพราะสะเทินเขินอายในความงามนั้น ทองชอบกินขนม เจ้าของดวงตากลมตาโตพยักหน้าสายตายังไม่ละไปจากกล่องกระดาษสำหรับใส่ขนมหวาน ถ้าอย่างนั้นน้องเอาขนมชิ้นนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ถุงขนมยื่นส่งให้คนตรงหน้า เออไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเดี๋ยวทองเอาชิ้นอื่นก็ได้ คนชอบกินขนมหันไปจิ้มนิ้วเรียวสั่งขนมอย่างอื่นแล้วเดินไปนั่งลงยังเก้าอี้ซึ่งว่างอยู่ นักศึกษาตัวเล็กหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วพลิกเปิดอ่านช้าๆระหว่างรอให้พนักงานนำเครื่องดื่มและขนมที่สั่งมาส่งให้ หางตาปลายเห็นขากางเกงใครบางคนมายืนอยู่ข้างๆจากนั้นขยับมานั่งลงยังเก้าอี้อีกด้าน มือวางจานขนมเล็กลงบนโต๊ะ พี่เอาขนมมาให้พรเทพวางจานขนมซึ่งเนื้อทองพลาดวินาทีสุดท้ายไปพร้อมกับส่งยิ้มใจดีขขนมพี่ให้ทองเหรอครับ ใช่ ลองชิมสิว่าอร่อยไหม มือหนาใช้ช้อนตัดขนมชิ้นเล็กยื่นส่งไปจ่อรออยู่ตรงริมฝีปากบาง ดวงตาทั้งสองคู่หยุดนิ่งประสานกันนานครู่หนึ่งเนื้อทองได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองมันเต้นตึกๆไม่เป็นจังหวะเป็นลักษณะอาการที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลยมันรวมๆปะปนกันระหว่างความรู้สึกปิติตื้นตันในใจถึงขนาดสั่นหัวใจดวงน้อยๆนี้ให้หวั่นไหว พี่ เนื้อทองหลุบตาลงไปมองขนมในช้อนเงินพลันน้ำตาหยดเล็กไหลออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ขนตายาวฉ่ำพราวไปด้วยหยดน้ำใสๆสะบัดยกขึ้นไปพินิจใบหน้าของคนอายุมากกว่ารู้สึกคิดถึงอย่างสุดประมาณ ไม่ต้องร้องไห้นะครับอ้าปากสิเดี๋ยวพี่ป้อนขนมให้ ข้อนิ้วนุ่มยื่นออกไปอย่างช้าๆช่วยเช็ดน้ำตาให้เด็กขี้แง เฮ้ยมึงทำอะไรน้องรหัสกูเนี่ยคณินเดินกลางเข้ามาคว้าไหล่ผู้ชายที่นั่งหันหลังให้ในใจข้าโทษว่าจะตบกระบาลมาสักทีสองทีโทษฐานทำให้น้องรหัสเสียน้ำตาแต่ไม่คิดว่าโลกมันจะกลม อ้าวพี่เทพ ฝ่ามือหยาบกลางทำท่าตบค้างกลางอากาศก็จะเปลี่ยนไปยกมันไปเกาท้ายทอยแก้เก้อ น้องรหัส พรเทพมองหน้าน้องชายก็จะหันไปเลิกคิ้วให้เด็กน้อยขี้แงที่กำลังใช้มือปาดแก้มเช็ดน้ำตาตัวเอง เออใช่ ใช่ครับ น้องเนื้อทองใช่ไหม รุ่นพี่ปีสองวางมือเท้าแขนลงไปบนโต๊ะแล้วหันไปถามชื่อเฟรชชี่ที่หาตัวยากเย็นเหลือเกินคณินรู้มาจากเพื่อนอีกทีว่า น้องรหัสตัวเองนี้เป็นคนเงียบๆขี้อายและชอบกินขนมเป็นชีวิตจิตใจคณินจึงเดินตามมายังคาเฟ่ เออครับ แล้วพี่คือ พี่ชื่อคณินเป็นพี่รหัสเราในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะ ยิ้มทะเลนแต่จริงใจยกขึ้นมาจากปาก เนื้อทองอย่างนั้นหรือ พรเทพหันไปยิ้มให้เจ้าของชื่ออันไพเราะ ครับผมชื่อเนื้อทองหรือว่าเรียกทองเฉยๆก็ได้ ถ้าหากเนื้อทองเป็นน้องรหัสของคณินถ้าอย่างนั้นเย็นนี้พวกเราไปทานข้าวด้วยกันดีหรือเปล่ามื้อนี้พี่เลี้ยงเอง เอ่อทานข้าวเหรอครับ น้องรหัสนั่งทำหน้างงให้กับผู้ชายสองคนที่พูดเองเออเองไปเสียทุกอย่าง โอเคเลยไปน้องเนื้อทองถือเสียว่ามื้อนี้พี่รหัสเลี้ยงไปเร็วลุก ข้อมือเล็กถูกพี่รหัสคว้าไป ส่วนพี่ผู้ชายอีกคนโรคสมุดหนังสือถือกระเป๋าเดินยิ้มตามมาติดๆแม้เป็นการพบหน้ากันเพียงครั้งแรกแต่คนทั้งสามกลับรับรู้ได้ถึงความผูกพันอันมองไม่เห็น แต่พวกเขาทั้งสามสัมผัสมันได้จากหัวใจ เนื้อทองนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ชายสองคนที่มันตักข้าวตักขนมส่งให้ไม่มีหยุด ตกลงว่าพี่เทพจะมาเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยผมจริงดิ จริงเริ่มสอนอาทิตย์หน้านี้แล้ว พี่เทพเป็นอาจารย์สอนหนังสือเหรอครับ เนื้อทองเอียงคอมองหน้าพี่ชายแท้ๆของพี่รหัสด้วยความชื่นชม ใช่ถ้าเนื้อทองเรียนคณะศิลปศาสตร์ก็คงได้เรียนกับพี่ในสักวัน แล้วนี่ผมต้องเรียกพี่ว่าอาจารย์ปะคณินเด็กหนุ่มหน้าทะเลนถามพี่ชาย ถ้าอยู่มหาวิทยาลัยยังไงก็ต้องเรียกอาจารย์แต่ถ้าอยู่บ้านก็เรียกพี่อย่างเดิมไง ถ้าอย่างนั้นเนื้อทองก็ต้องเรียกพี่เทพว่าอาจารย์ตลอดเลยใช่ไหมครับ เด็กน้อยในตาซื่อถามขึ้นบ้างเพราะคิดว่าหากพรเทพเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยจริงๆคงได้พบกันบ่อยขึ้น เรียกพี่เทพดีกว่า เอ้าทำไมลำเอียงล่ะ น้องชายเจ้าปัญหาขมวดคิ้ว ก็ตอนนี้เนื้อทองยังไม่ได้เรียนกับพี่นี่เพราะฉะนั้นเรียกพี่เทพอย่างเดิมก็ได้นะ ครับ พี่เทพ เด็กน้อยว่าง่ายพยักหน้ารับ ทำไมสองมาตรฐานเนี่ย เกิดอะไรขึ้น คนพี่ทั้งสองลดกระจกลงชะเง้อคอมองไปเบื้องหน้าเห็นไฟแดงๆอันเป็นสัญญาณรถฉุกเฉินรถดับเพลิงกับเสียงเอตโรโวยวายจับใจความได้ว่ามีรถคนเมาขับชนเสาไฟฟ้าใหญ่ทำให้ไฟในหอพักและบริเวณโดยรอบดับสนิท ไฟดับอย่างนี้พี่ว่าทองไปพักที่บ้านพวกพี่สักคืนดีไหม พรเทพหันไปมองเด็กน้อยที่นั่งทำหน้าสับสนเพราะไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตคืนนี้ดี แต่ว่าทอง ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เอาไว้สายๆพี่ขับรถมาส่งก็ได้ จะดีเหรอครับ ดีสินี่พี่รหัสนะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่ดูแลทองเอง เอ่อครับ เด็กน้อยหัวอ่อนไม่กล้าปฏิเสธ จนสุดท้ายก็มายืนหมุนกายอยู่ภายในบ้านหลังใหญ่เพราะทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเดินทางไปไหนดี พี่เทพเอาเนื้อทองไปนอนที่ห้องด้วยนะครับ ฮะอะไรนะครับ เนื้อทองสะบัดหน้าหันไปมองพี่รหัสทันที พี่ไม่ชอบให้ใครมานอนข้างๆอ่ะเดี๋ยวเผลอถีบตกเตียงเราจะซวยเอา ทองไปนอนห้องพี่เทพนั่นแหละ พี่รหัสยักคิ้วแล้วเดินลิ่วๆหายเข้าไปในห้องหนึ่ง ปล่อยให้น้องรหัสยืนอึ้งอยู่กับว่าที่อาจารย์พิเศษ เออพี่เทพ ไปเถอะดึกแล้ว พรเทพเลื่อนมืออุ่นมากุมฝ่ามือนุ่มแล้วจูงให้อีกคนเดินตาม เนื้อทองมองมือที่จับจูงตัวเองอยู่นั้นพลันน้ำตาก็ไหลลงมาอีกรอบนิ้วมือเล็กเผลอออกแรงบีบกระชับอุ้งมือใหญ่ รู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งยามเมื่อได้สัมผัสมันพรเทพเอี้ยวหน้าหันกลับมาแล้วเปลี่ยนจากจูงมือเป็นโอบแขนลงมาคล้องไหล่แคบ บนเตียงนอนหลังใหญ่นักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ขยับเอาตัวเองไปนอนตะแคงชิดติดขอบเตียงด้านหนึ่ง ตาลืมขึ้นไปมองผนังห้องสีขาวในความสลัว ไม่ถึงสามนาทีแผงอกกว้างขยับเข้ามาชิดแทบติดกับแผ่นหลังบาง ท่อนแขนหนาหนักพาดวางลงมาตรงส่วนเอวเล็ก พี่ มือเย็นเฉียบเลื่อนลงไปกุมหลังมือใหญ่นั้นไว้ พี่นอนไม่หลับขอกอดเนื้อทองหน่อยนะ คางแหลมกดลงมาบนไหล่แคบผิวแก้มเนียนละเอียดรับรู้ถึงลมหายใจของชายเจ้าของบ้านเจ้าของเตียงเป่ารถลงมา ครับ เด็กน้อยพยักหน้ารับในความมืดก่อนจะลอยหวือเพราะถูกยกให้พลิกตัวหันกลับมายังฝั่งเดียวกัน หันหน้ามาทางนี้ดีกว่า ดีกว่ายังไงเหรอครับ พี่อยากมองหน้าเนื้อทอง มองหน้าทองหรือ อืม ท่อนแขนยาวข้างหนึ่งสอดช้อนรองลงไปในช่องว่างระหว่างหมอนกับต้นคอ รั้งร่างอ่อนนุ่มนิ่มให้ขยับชิดขึ้นมานอนติดอยู่ระหว่างอกท่อนแขนอีกข้างตวัดวาดรั้งเอวบางให้แนบชิด พี่เทพ ดวงตาสุกสว่างเปล่งประกายระยิบระยับแงนขึ้นไปสบตาหากทว่าเนื้อทองมองได้ครู่เดียวเท่านั้นเพราะอยู่ๆภาพทุกอย่างมันก็หายไป รับรู้ได้แค่สัมผัสนุ่มๆตรงริมฝีปาก ลิ้นรับรู้รสชาติหวานนิดๆจมูกได้กลิ่นหอมอ่อนๆของยาสีฟัน หน้าอกเรียบแบนราบสัมผัสได้ถึงแผงอกตึงแน่นเปรี้ยแข็งขืน พี่ เนื้อทอง รีบเรียนให้จบนะ ลมหายใจยาวผ่อนออกมาจากอกกว้าง ภายหลังจากกลีบปากสองคู่ขยับห่างออกจากกัน ครับ ใบหน้าเล็กขยับซุกลงไปวางบนอกกว้าง แขนสองข้างสวมสอดกอดรัดคนหนุ่ม เนื้อทองของพี่ จบภาคต้น ติดตามต่อได้ในด้วยรักและลอยกรรมสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio